ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ ชาแนล นะครับวันนี้ ก็จะมานะครับแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงหน้านะครับ งานไต้หวันนะครับ หรืองานเทียบเคียงนะครับ เห็นหน้าพี่เนาะเดี๋ยวงานเทียบเคียงนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ ตัวงานเทียบเคียงเนี่ยนะครับ ถ้าเราใส่ติดตั้งไม่ตรงที่นะครับ เดี๋ยวเวลาเราลองไฟลองบังโคลนนะครับ มันจะไม่เข้ากัน นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ตัวแผงหน้างาน เทียบเคียงแบบนี้นะครับ เราต้องดูตรงนี้นะครับเอาตากล้องไป นะครับ ต้องดูงานตัวเดิมนะครับ งานตัวเดิมว่าตำแหน่งนะครับตำแหน่งของตัวเหล็กซุ้มล้อตัวนี้กับตัวแผงหน้านะครับ ให้มันสูงกว่ากันนิดนึงนะครับ อย่าให้มันเสมอขอบตรงนี้นะครับ ให้รูตรงนี้มันสูงขึ้นมานะครับ ให้รูตรงนี้มันสูงขึ้นมา แล้วก็อีกตำแหน่งหนึงนะครับ นี่ตากล้องมา รูยึดบังโคลนตัวหน้านะครับ กับตัวแผงหน้านะครับ ต้องให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ ของวงกลมพอดี นะครับผม แล้วก็การ ติดตั้งแผงหน้าเราใส่แผงหน้าขึ้นไป นะครับ เราต้องยกแผงหน้าขึ้นด้วยนะครับ ยกแผงหน้าขึ้น ก็สังเกตตำแหน่งนี้ นะครับ ให้บริเวณตากล้องมาฝั่งนี้ นะครับ ให้บริเวณแผงหน้าตรงนี้นะครับ มันตั้งฉากนะครับ มันตั้งฉาก เพราะว่า เคยนะครับ เคยเห็นเวลาติดตั้งแผงหน้างานไต้หวันนะครับ แล้วใส่ตัวแผงหน้าเนี่ยต่ำลงไปนะครับ มันต่ำมาก ทีนี้เวลาเราลองไฟปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะค้ำก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไฟให้ดู นะครับ เดี๋ยวใส่ไฟ นะครับ ไฟมันเข้านะครับ งานเทียบเคียงนะครับสำหรับอีซูตัวนี้นะครับนี่ครับ สังเกตดูรูนะครับตากล้อง รูทุกตัวนะครับ นี่ข้างล่าง ข้างล่างนี้ นี่ เนี่ยให้มันตรงรูแล้วนะครับ นี่ มันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ ถ้าเราติดตั้งต่ำเกินไปนะครับ ขาตัวนี้นะครับ มันจะใส่ไม่ได้นะครับ มันจะใส่ไม่ได้นี่ขาตัวนี้มันจะใส่ไม่ได้ แล้วก็มันจะมีปัญหาเรื่อง ขอบของพวกนี้ นะครับ ก็คือนะครับ ช่างศักดิ์แนะนำนะครับ ให้ยกแผงหน้าขึ้นมานะครับ เพราะว่ารูตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นรูกิ๊บนะครับ มันจะเป็นรูกิ๊บอยู่นะครับ ถ้าเราเอาต่ำลงไปมันจะติด เหล็ก ซุ้มล้อด้านใน นะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องขอบ บังโคลนระหว่างไฟพวกนี้นะครับ มันจะไม่เสมอกัน แล้วก็ทีนี้พอเราติดตั้ง นะครับ ตัวแผงหน้าไม่เข้าที่ นะครับ ไม่ได้ระดับ ทีนี้ก็จะต้องมาคว้านขาไฟพวกนี้ นะครับ แต่จริงๆเนี่ยงานเทียบเคียงนะไม่ว่าจะเป็นไฟไม่ว่าจะเป็นตัวแผงหน้านะครับ มันก็ใช้ได้มันก็เข้าที่เหมือนกันนะครับ เราต้อง ติดตั้งให้ถูกวิธีนะครับ ติดตั้งให้ถูกวิธีนะครับ ตรงนี้ให้พยายามให้มันตั้งฉากนะครับนี่มาดูฝั่งนี้เหมือนกัน นะครับ นะฝั่งนี้ก็เหมือนกันพยายามให้มันตั้งฉากนะครับ แล้วถ้าแผงหน้านะครับตัวนี้บริเวณรูตรงนี้มันมาไม่ถึงนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ปาดตรงนี้ออกนะครับนี่ปาดขอบตรงนี้ออกเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ผมก็ปาด นะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ผมก็ปาดออกใช้หินเจียเนี่ยใช้หินเจียปาดออก เพื่อที่จะดันแผงหน้านะครับเนี่ยมันให้มันเดินหน้ามากับรู นะครับ ให้มันตรงกับรูตรงนี้ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือด้านในตรงนี้นะครับนี่ เพชรส่องไม่ต้องส่องกันดูนี่ ด้านในตรงนี้นะครับซุ้มล้อตรงนี้นะครับ ต้องกะเอาของเดิมเลยนะครับ ระยะห่างจากตัววงรีตรงนี้มาถึงตัวเหล็กซุ้มล้อนะครับ ต้องให้มันเท่ากันกับของเดิมนะครับ ต้องให้มันเท่ากันกับของเดิม เนี่ยทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยไปดู เนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ต้องให้มันเท่ากันกับของเดิมนะครับ มันถึงจะ แผงหน้านะครับ เวลาเราลองไฟนะครับ เวลาเราลองมาโคนนะครับ มันถึงจะใช้ได้นะครับ ไม่ต้องมานั่งคว้านรูพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ช่างศักดิ์เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ช่างศักดิ์ด้วย สวัสดีครับ
แก้ว